สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการตรวจสอบอัญมณีค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า Polariscope ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ตรวจสอบว่าอัญมณีเราเป็นพลอยประเภทหักเหเดี่ยว หรือว่า Single Reflection หรือ SR หรือเป็นพลอยประเภทหักเหคู่ หรือว่า Double Reflection หรือ DR ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ Polariscope จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะองค์ประกอบสำคัญของเครื่องก็จะประกอบด้วยโพลารอยด์แผ่นโพลารอยด์2แผ่นนะคะ ด้านบนเราจะเรียกว่า analyzer ด้านล่างจะเรียกว่า polarizer นะคะ ซึ่งแสงนะคะจะออกมาทางด้านล่างแล้วเราจะมองผ่านแผ่น analyzer ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ติดมากับตัว Polariscope นั่นก็คือ chronoscope นะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ หรือบางท่านอาจจะใช้เป็นแท่งแก้วที่ปลายกลมแบบนี้นะคะ Chronoscope นะคะ เราจะใช้ในการหาภาพทางแสง หรือว่าดูว่าพลอยเราที่เป็นพลอย DR จะมีภาพทางแสงเป็นแกนแสงเดี่ยว หรือว่า uniaxial หรือเป็นแกนแสงคู่หรือ biaxial ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูต่อกันนะคะว่าเราจะใช้ 2 อุปกรณ์นี้ร่วมกันอย่างไร คราวนี้นะคะ หลักการง่ายๆในการที่จะตรวจสอบว่าอัญมณีของเราเป็นประเภท SR หรือ DR หรือเป็น AGG นะคะ ก็มีอยู่ 3 หลักใหญ่ๆด้วยกันถ้าอัญมณีของเรานะคะ เมื่อนำไปวางบนแผ่นโพลารอยด์ด้านล่าง และมีการหมุน 360 องศาแล้ว พบว่าอัญมณีของเราสว่างตลอด แปลว่าอัญมณีของเราเนี่ยเป็นประเภท AGG นะคะ หรือประกอบด้วยผลึกละเอียดขนาดเล็กนะคะ รวมกันอยู่ข้างใน แต่ถ้าอัญมณีที่เรานำไปวิเคราะห์ด้วย Polariscope นะคะ แล้วหมุน 360 องศานะคะ พบว่าพลอยของเราเนี่ยมีลักษณะมืดตลอดก็แสดงว่าเป็นประเภท SR หรือว่า Single Reflection นะคะ แต่ถ้ามีลักษณะที่เป็นมืดสลับสว่าง แสดงว่าพลอยของเราเป็น DR หรือว่า Double Reflection ค่ะ แต่ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะคะที่เมื่อลองวางไปแล้วมีการลักษณะการหมุนแล้วเหมือนกับจะมืดสลับสว่าง แต่ว่าเป็นปรากฏการณ์คล้ายๆเส้นสีดำพาดผ่าน เราอาจจะต้องเช็คให้แน่ใจอีกทีว่าพลอยของเราเป็น SR จริงหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็น DR จริงหรือไม่ นั่นก็คือเราต้องเช็คว่ามันอาจจะเป็นแบบที่เรียกว่า ADR หรือว่า Anomalous Double Reflection หรือว่าเป็นหักเหคู่ปลอมก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มดูว่าวิธีการตรวจสอบและภาพที่เราจะเห็นลักษณะทางแสงนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เราจะลองที่พลอยตัวแรกก่อนนะคะ ให้นำพลอยนะคะ วางคว่ำหน้าไปที่แผ่นโพลารอยด์ด้านล่างหรือว่าแผ่นโพลาไรเซอร์นะคะ หลังจากนั้นปรับให้อยู่ในตำแหน่งที่ภาพด้านหลังนะคะมืดที่สุด เราจะเห็นตัวพลอยเราอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ภาพด้านหลังจะมืด หลังจากนั้นลองหมุนพลอย 360 องศานะคะ ถ้าภาพที่เห็นมีลักษณะสว่างตลอดแบบนี้แสดงว่าพลอยของเราเม็ดนี้เป็นพลอย AGG นะคะ สำหรับ SR นะคะ หรือ Single Reflection นะคะนำพลอยไปวางบนแผ่น Polarizer เหมือนกัน ลองหมุนพลอย 360 องศานะคะ จะพบว่าพลอยของเราจะมืดตลอดนะคะ แสดงว่าพลอยจะเป็น SR หรือว่าพลอยหักเหเดี่ยวนะคะ แต่ถ้าเรานำพลอยเราไปวางบนพื้นหลังที่มืด แล้วหมุนพลอยนะคะ แต่ว่ามีลักษณะที่มืดสลับสว่าง หรือเกิดลักษณะกระพริบที่เรียกว่าบลิงบลิงนะคะ ก็แสดงว่าพลอยเม็ดนี้ของเราเนี่ยเป็น DR หรือว่า Double Reflection ค่ะ แต่จะมีอีกกรณีหนึ่งนะคะที่กล่าวไปแล้ว ถ้านำพลอยไปวางบนพื้นหลังที่มืดแล้วพบว่าลักษณะจะคล้ายกับว่าเป็นมืดนะคะ แต่มีมืดสลับสว่างเล็กน้อยหรือมีเส้นสีดำพาดผ่านตรงกลาง เพื่อที่เราจะเช็คให้ชัวร์ว่าเป็นพลอย SR หรือ DR นะคะ วิธีการตรวจสอบเพื่อยืนยันผลก็คือ ให้เราปรับพื้นหลังให้มืดนะคะ และก็หมุนพลอยไปในตำแหน่งที่สว่างที่สุด หลังจากนั้นให้หมุนแผ่น Analyzer ด้านบน ถ้าหมุนแผ่น Analyzer ด้านบน 90 องศานะคะ แล้วมองไปที่ตำแหน่งที่พลอยสว่างที่สุดแล้วพบว่ายังสว่างเหมือนเดิมนะคะ หรือมืดขึ้น นั่นแปลว่าพลอยเราเป็นพลอย DR นะคะ แต่ถ้าหมุนพลอยไป 90 องศาแล้ว พบว่าพลอยเรากลับสว่างขึ้น แสดงว่าพลอยเม็ดนี้ของเราเนี่ยไม่ได้เป็น DR นะคะ แต่เป็น ADR หรือว่า Anomalous Double Reflection ก็คือหักเหคู่ปลอมค่ะ ดังนั้นนะคะ การทำการวิเคราะห์ด้วย Polariscope อาจจะต้องทำการยืนยันผลการทดสอบอีกครั้ง แล้วก็ยังจะมีข้อจำกัดว่าพลอยที่ทึบแสงนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการวิเคราะห์ที่ไม่ได้นะคะ หรือว่าพลอยบางประเภท อย่างเช่น amber หรืออัมพันหรือว่าโอปอก็จะวิเคราะห์ด้วยตัว Polariscope ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ในบางกรณีนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าเราจะหาภาพทางแสงยังไงนะคะ ภาพทางแสงนะคะ ก็คือการดูว่าพลอยที่เราวิเคราะห์เนี่ยนะคะ ในกรณีที่เป็น DR จะเป็น uniaxial หรือ biaxial นะคะ วิธีการก็คือเราก็นำพลอยลงไปวางบนแผ่น polarizer เหมือนเดิม และนำ conoscope นะคะ จะใช้แบบใดก็ได้นะคะ จะเป็นแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ มองผ่าน conoscope ไปที่พลอยนะคะ เราจะเห็นลักษณะภาพทางแสงนะคะสำหรับพลอยเม็ดนี้จะเห็นตรงกลางเป็นลักษณะสี แดงๆนะคะ แล้วก็ขอบจะเป็นวงสีน้ำเงินเล็กน้อย แล้วก็จะมีกากบาทอยู่ด้านข้างนะคะ ก็แสดงว่าพลอยเม็ดนี้เนี่ยมีภาพทางแสงแบบ bull's eye หรือว่าตาวัว ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของพลอยประเภทควอตซ์นะคะ แต่ในบางกรณีนะคะที่ไม่เห็น วงกลมตรงกลางก็จะเป็นประเภท uniaxial นะคะ ซึ่งภาพทางแสงก็จะมีหลายแบบดังต่อไปนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการวิเคราะห์อัญมณีโดยใช้ Polariscope ไปลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ